พิ่นสิให้เริ่มตั้งแต่งวดนี้ล่ะ
งวดแรกเลยใช่ไหมครับพ่อ
มื้อเอองวดแรกเลยนี่ สัญญากันแล้ว
สัญญากันแล้ว
เออ
งวดนี้กี่งวดครับผม
ให้เก้า
ให้เก้างวด
เออ ต่อไปสิบ่ให้อีกเลย
อืม
เอ้า ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้ เราจะมาหาพ่อเทนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้มา สองสาม งวดนะครับเพราะว่าพ่อไม่ได้ปล่อยแนวทางนะครับเนาะครับวันนี้พ่อเรียกทางช่องพบด่วนนะครับบอกว่าจะปล่อยแนวทางแล้วนะครับปู่ดำจะให้เก้างวดติดนะครับผม ครับแต่สมัยก่อนก็คือพ่อให้บอกว่าเข้ามาให้เจ็ดงวดก็เจ็ดงวดจริงๆนะครับผมงวดนี้จะให้เก้างวดนะครับเป็นความฝันของคุณพ่อนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อเทว่าปู่ดำได้มาบอกอะไรพ่อเทบ้างนะครับแนวทางตัวเลขจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเท โอ้ยบ่ได้มาหาพ่อจักงวดสองงวดแล้วพ่อเนาะ
สองงวด
ค่ะ
พอกลับมาออกแล้วนะฮะ
กลับมาใหม่เพราะว่ามาหันเฮาทีมช่วงเนาะ
ออกแล้ว
ครับผม
มาขอโชคขอหมานน้ำปูดำใหม่
ซื้อตัวเดียวนี่แปดสาม
โอ
ซื้อตัวเดียวแปด้สาม
ครับผม
ตัวตัวเดียวเลย
อืม
อืม
ฝันว่าจังไดพ่อ
เอาฝันว่าได้ขี่รถคันเนี่ย
มอเตอร์ไซค์
ก็ใส่คันนี้คู่ขึ้นคู่ขึ้น
ครับ
พอดี
อืม คู่ขึ้นคู่ขึ้นติพ่อ
เออ บัดนี้ ไปส่งพ่อยไปส่งบินเขา พอซื้อตัวนี้แล้วให้เขา เขาบ่ทันออกบินให้เนาะ
ครับ
ฝัน ตั้งแต่ขี่รถ พระก้อนคือกันงวดก้อนงวดแปดศูนย์นั่น
อืม
ครับ
ก็มาซื้อแปดสามคือเก่าบัดนี้ ไปซื้อน้ำร้านค้าหั่นเขาเจ้าก็ได้บ่หน่อยเขาเจ้าซื้อ
อื
ลงอยู่
ม
มันได้บ่หน่อยดิ ลอตเตอรี่ก็สองใบแล้วก็ นั่นอีกว่ามัน โค้งได้หลายหมื่นอยู่บ่
โอ้
บัดนี้งวดพ่อเทฝันบ่ค่ะ เมื่อคืน
ฝันจังสี่เด้อ
จ้ะ
ต่องวดฝัน
ฝันนะพ่อเนาะ
คือฝันว่าได้ไปเลี้ยงควายดอนอยู่เดินหั่นเลี้ยงควาย เลี้ยงควายสี่ตัวมีแต่ควายขาวเบิด
อืม
ตัวงามงาม
กล้วยรอนบ่พ่อ
เออ
จักตัวก็พ่อ
สี่ตัว วันนี้ผู้หนึ่งเอิ้นบอก เรื่องมันดีแล้วคุ้ยคุ้ยมันเป็นอีหยังแล้วว่าซั่นได้อื่นสวนกลับจังซี่
อืม
คุ้ยมันเป็นแปดตัวว่าซั่น ว่าหั่นนะ
ครับ
ยิ่งอื่นบอกหั่นนะ คุ้ยอื่นถามว่าเบิ่งให้ดีแล้วคุ้ยว่าซั่น
อืม
คันเขาอื่นมาใส่คุ้ยมันเป็นหยังคุ้ยมันเป็นแปดตัวว่าซั่น
อ๋อเขาตะโกนมาบอกพ่ออย่างเงี้ยป่ะครับ
อืม
เออ
โอ้
คุ้ยมันเป็นแปดตัวว่าซั่นแต่ว่าเรื่องสี่ตัว
โอ้ยเป็นแปดโอ้แปดสี่ตัวนี้ แปดสี่ตัวพ่อ
มวยก็บ่จักเหลียว
อืม
ครับ
เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าควายเป็นแปด
ผู้หญิงที่อื่นบอกนี่
อืม
ผู้หญิงอื่นบอก เรื่องอยู่นั่นละหน้านั่นละ
อืม อยู่หน้าทางอันนี้บ่
นี่ละนี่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  ทางลงไปนี่ละ
อืมทางอันปูเอา
เออนี่ละ
พ่อไปเสี่ยงเนี่ย
ลงไปหันก็ย่างลงไปก็ไปหน้าหั่นละมองพอเชี่ยวเขาหั่นละ
จ้า
ฝันจังซั่นหนึ่งตั้งแต่ พอได้เรียกออกก็คือฝัน
อืม มันยิ่งห้องบอก
แต่ว่าปกติแล้วคัน
อืม
คันต่องวดจังซี่ แม่น
แม่นเลยใช่ไหมครับพ่อ
เออคันคัน ดูๆไป บอกดู เรื่อยๆไปหันบ่แม่น จับบ่เข้ามันโลด
อืม ครับ
จับบ่เข้าเลย
ส่วนมากของพ่อนี่ถ้าต่องวดนี่คือแม่นเลยนะพ่อเนาะ
เออต้องงวดแม่นโลด
โอ้
งวดอันสิบเอ็ดนั่น หนึ่งสี่สี่ค่อยสามตัวเต็มๆเลย
อืม งวดนี้พ่อสิตีเป็นตัวใดบัดนี้
พ่อก็สิตีเอาคือจังเพิ่นบอกหั่นแหล้ว เพราะว่าเพิ่นว่าควายเป็นแปดแม่นบ่
จ้า
ปกติแล้วควายมันสิเป็นน้ำห้าน้ำสี่ดิ
อ
โอื
ม้ แต่เก่าน่ะ
เออบ้านนี้เพิ่นว่าควาย เรื่องของมันดีควายเป็นหยังล่ะว่าซั่นเอิ้นถามควายเป็นแปดว่าซั่น ผู้หญิง
อืม
อืม
ควายเป็นแปด
แต่ว่าหันหลังให้ดิ ย่างไปพุ่นแล้ว แล้วบ่ง่วงหนามาจึงจะบอก
ควายเป็นแปด
โอ้ขอให้เป็นแปดนะพ่อเนาะ
พ่อตีเป็นตัวใดค่ะ
ห้วย ว่านี่สิจีเด้อ
ครับ
จ้า
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดป่ะพ่อ
อ๋อ
เออ
หนูก็ว่าสิว่าคือพ่อว่าอยู่ หนูสิ
สี่สี่แปดนะครับผม
อืม
สี่สี่แปด
กลับเอาเนาะ
นี่ล่ะยึดยึดมันตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวนี้เหรอพ่อ
เออยึดมันตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจังมาย้ำเอาใกล้ๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็ยัง
มีแต่คนเที่ยวมาถามไผก็มาถามไผก็มาถามโอ้ยบ่รู้จักว่าซั่นแหล้ว
อืม
มีแต่ผู้เที่ยวมาถามแต่ว่าพ่อว่าท่านฝัน
เออ
สี่สี่แปดนะพ่อเนาะ
บอกว่าบ่ฝัน สี่สี่แปด
ผู้หญิงมาบอก
พวกในบ้านเขาเจ้าก็ได้ยินเขาเจ้าว่าเรียกเขาเจ้านะว่าเขาเป็นในบ้านที่เรียกสมัยว่าสี่แปดสาม
อืม อืม ซื้อขึ้นซื้อลง
อืมพอก็ซื้อทุก
ตัวเดียวเนี่ยงวดที่แล้ว
ตัวเดียว
ค่ะ เอฟ ซี กันพิจารณาเบิ่งชอบจังตาม ตีซอยกันก็ได้เนาะพ่อเนาะฝันจังสี่สิตีจังใด
เออแล้วแต่จิตวิทยาไผมัน
ค่ะ
เป็นแนวทางนะพ่อ
พ่อเว้าสู่ฟัง
อืมนี่แหละ
สุเทียพ่อสิฝันได้เลี้ยงสร้างเนาะไว้
เออ
ฝันได้เลี้ยงควาย
อย่างข้วยบัดนี้ข้วยข้วยเพียก
อ่า
นี่ล่ะ
อืมข้ว
ควาย
ควายเผือกมาหา
ยเพียก
พิเศษ
เออ
มาเลี้ยงควายเผือก
ควายเผือก อืม
สี่ตัวข้วยตัวเมียหมดเลย
อ
โอื
ม
้
เบิ่งให้มันดีเด้อข้วยว่าซั่นข้วยมันเป็นหยังแล้วว่าซั่นเป็นแปดว่าซั่น
โอ้
อืม
บ่ได้ก็ไปเลย
ครับ
จ้าให้พิจารณาดีๆคำฝัน ตีช่วยกันก็ได้เนาะพ่อ
โอ้ตีซอยกันเอาเท่านั้นน่ะ
ค่ะ สี่แปดจังสี่ก็ได้
สี่สี่แปด
แม่น
ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวนะพ่อเนาะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
ครับ
ตีได้เท่านั้น
เดี๋ยวนี้ปู่ดำยังมาหาอยู่ไหมครับพ่อ
มาคือเขา
โอ
มาคือเขา
้ ครับ
เพิ่นสิให้เริ่มตั้งแต่งวดนี้ล่ะเออเอองวดแรกเลยนี่สัญญากันแล้ว
งวดแรกเลยใช่ไหมครับพ่อ สัญญากันแล้ว
เออ
งวดนี้กี่งวดครับผม
ให้เก้า
ให้เก้างวด
เออ
อื
ต่อไปสิบ่ให้อีกเลย
ม
เอ้า
อ้าว
อืมให้เก้างวด
เก้างวดเอารวยเลยเดี๋ยวพ่อ
อืม
ให้เก้างวดแล้วจะไม่ให้อีกเลย
เออ
ค่ะ
นอกจากจะไปคุยกันใหม่ใช่ไหมพ่อ
เออนอกจากที่นั่นกันไหม
โอ
อืมเอาเพิ่น้สิเว้นช่วง
เหมือนเหมือนเว้น
อืม
คือจังบ่หันละเว้นช่วงไว้สองสามงวด
ช่วงที่เออที่เราเว้นช่วงเนาะ
เออ
เนาะค่ะเอามีโชคมีหมันคือส่วนมากพ่อเทเพิ่นบอกเพิ่นบ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยซื้อ
ครับ
บอกอย่างเดียว ดวงบอกบ่พ่อ
ฮะ
ดวงบอกคนคักเนาะ
มีแต่ให้นะพ่อเนาะ
เออ มีแต่ให้
อืม
แบ่งปัน
มีแต่ให้คน
แนวทาง
ค่ะ
งวดแปดศูนย์นั่นก็ซื้อแปดสามร้านค้านี่เขาก็ซื้อแล้วขึ้นที่ลงจากแปดสี่ลงฮอดแปดศูนย์เนาะเขาได้บ่หน่อย
อืม
เลขตัวเดียว
ครับผมก็เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
มื้อนั้นลูกเอาเงินให้ซาวบาทก็ไปเรื่อยไปซื้อน้ำแดงลงไปไว้กุ้งม่วง
ครับ
ซื้อน้ำแดงขวดนึงไปให้กิ้นบอกดิ
โอ โอ
ค่ะโอ้ยได้โชคได้มานำเด้อปู่ดำเอ้ยลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภจากพ่อนี่ละ
้ ครับผม
ค่ะ ให้ลูกปังปังมันมันๆ ให้ร่ำให้รวยนะเด้อค่ะสี่สี่แปดเดี๋ยวสิมาย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ
โอ้กันมันมา กันมันมา ฟังหันเนาะสิได้ด้วยแปดสาม
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเทนะครับ เอฟ ซี ครับผมเม็ดเดียวนะฮะสี่สี่แปดนะครับพ่อฝันว่าพ่อได้เลี้ยง ควาย ควายเผือกนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะฮะพ่อกตีเป็นสี่สี่แปดนะครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวนี่นะฮะเป็นแนวทางนะครับของพ่อเทนะครับเป็นความฝันของคุณพ่อนะครับผม ครับเห็นพ่อบอกว่าปู่ดำจะให้เก้างวดนะครับงวดนี้คืองวดแรกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมสี่สี่แปดนะครับแต่ก่อนสมัยก่อนนะฮะคือปู่ดำเนี่ยคือให้มาเนี่ยเจ็ดแปดงวดติดเลยนะครับผมอันนี้เป็นงวดแรกนะฮะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา สองสาม งวดที่ทางช่องไม่ได้มาติดตามเพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่ได้ให้นะครับผมงวดนี้คืองวดแรกนะครับที่พ่อให้นะครับเอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพิจารณาดูนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ